โดนบ้างวะ
นี่เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดไปก่อนไหม
อ๋อนี่ร้านร้านสินค้าเนี่ย
เฮ้ยมังกรของค้ามังกรของค้า
โอเค
นี่มีเลือดเหรอวะ
เบิร์ดเล่นเหี้ยอะไรเลย
เอ้ยแม่เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา ไอ้จะไปทันเราเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้ไอ้ต่อเหี้ย Desert Eagle เดี๋ยวทะเลทราย
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
ผม
ไอ้มี
โป้งเหรอ
ผม ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ยับได้
ยิงวิไฟยิงวิไฟ
มันมี damage เหรอ
ยิงกู
ขอดูดิมันมี
เกิดวะ
ไม่มี damage เลยมึงจะตายอะไรเลย
ไม่มี damage เลย
ไม่รู้ว่ามี damage
ไม่มี damage เลย
วาย
พุ่งไม่ซื้อเหี้ยอะไรกันเลยถามจริง อะไรวะ เอาไว้ เฮ้ย I'm John Wick
อืมชนเลยแต่
โอ้ยเหลือหนึ่งบาท
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
ไม่